ตอนนี้มาอยู่ที่จังหวัดระยอง เอ่ออำเภอวังจันทร์นะครับ พอดีว่าเขามีงานแข่ง เอ่อ Rayong Together แต่ผมไม่ได้แข่งนะครับ เพราะว่าสมัครไม่ทัน แต่ว่าก็มาขอใช้เส้นทางแข่ง ซะหน่อยนะครับ วันนี้ก็มากับ เอ่อแก๊ง Juicy Girl นะครับ ก็นี่ครับใส่ชุด นะฮะมาใช้งบประมาณเขาก็ <laughs> เราลองใส่ชุดเขาหน่อย นะครับ ขอมาปั่นก่อนครับเอ่อ คือใช้เส้นทางที่เขาแข่งนี่แหละในรุ่น เก้าสิบ โลนะ แต่ว่า น่าเอ่อคิดว่าน่าจะสตาร์ทกันประมาณ เจ็ดโมงนะครับ แล้วก็ผมก็ออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวก็รอ เอ่อกลุ่มเขามารวบ แล้วก็ อาจจะไปกับเขาด้วยนะ แต่ว่า ต้องอยู่ท้ายๆกลุ่มนะครับ เพราะว่าไม่ได้มาแข่งอะไรกับเขานะ มันจะดูไม่ค่อยดี ถ้าไปอยู่ กลุ่มแรก หรือว่าไปอยู่กลางกลุ่มอะไรเงี้ยครับ เส้นทางสวยงาม อากาศดีมากครับตอนนี้ โอเค ตอนนี้ก็เจ็ดโมงแล้วนะครับ เอ่อ ถ้าเขาสตาร์ทตรงเวลาก็ ผมว่าไม่ถึงชั่วโมงน่าจะมา น่าจะมารวบผมได้นะครับสำหรับกลุ่มกลุ่มแรกของ Open นะนะ แต่ถ้าปล่อย ช้าเจ็ดโมงครึ่ง ก็ น่าจะมีชั่วโมงหนึ่งมั้ง ตอนนี้ผมขี่มาสิบเก้าโลแล้วนะครับ หรือถ้าเขาปล่อยเร็ว ปล่อยมาหกโมงครึ่งก็ คิดว่าเดี๋ยวน่าจะใกล้จะมารวบเลย ไม่เป็นไร ถ้ามาก็ ถ่ายไปดูแห่ เป็นเส้นทางที่ถ้าเอาไว้ซ้อมก็สนุกดีนะครับ เป็นแบบ rolling เยอะๆ มี hilly นะ เนินชันๆสั้นๆนะครับ เหยียบกระแทกกันสามร้อยวัตต์กว่าๆแน่นอน สู้ๆครับ นี่ครับก็สวนกับกลุ่มปั่นที่ แข่งงานนี้มาแล้วนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นไหนคิดว่าน่าจะเป็นรุ่นอายุ ประมาณสักสามสิบสี่สิบหรือห้าสิบนะครับ ก็ รุ่น โอเพนน่าจะจะเลยไปสักพักหนึ่งละ นะครับ รุ่นโอเพนที่นำออกมานะครับ สู้ครับ โคตรเร็ว ก็มีพี่แจ็คแล้วก็เก่งนะครับจากทีมมูดแลนด์นะครับ คนอื่นอยู่ที่งานนะครับผมก็หากาแฟกินนะนี่คือร้าน สุกิโตะ แต่มีชื่อไทยประมาณว่าสุขีโต เหมือนจะเป็นคำบาลีสันสกฤตนะครับ เราไม่ได้แข่งเราก็ไม่ต้องรอรับถ้วยถึงแม้ว่าเราจะแข่งเราก็ไม่ได้ถ้วยอยู่ดีฮ่าฮ่า ร้านนี้สวยมาก อืมไอ้นี่เขาเรียกว่า อะไรนะคาราโมจิอะ <laughs> เพิ่งจะถามพนักงานเมื่อกี้ลืมเออ ดูน่ากินมากนะครับเหนื่อยๆมามันต้องแบบนี้ กาแฟร้อน อเมริกาโน่ร้อนหนมหน่อยหวานๆนี่ อะไรวะน้ำเชื่อมเออนั่นแหละ อืม